ดีสวัสดีพี่น้อง มาพบกับสองสาวแคปากเซเนาะ มื้อนี้สาวแคปากเซกะ มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อวันอังคารเนาะพี่น้อง วันอังคารวันที่ 29 กะส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเก่าเนาะ สาวแคก็สิมาอวยพรให้พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนเนาะ ลุงป้าน้าอาก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ สู่ผู้สู่คนเนาะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ ดังใจปรารถนา แล้วก็ปีใหม่เข้ามาขอให้แต่มีแต่ความสุขเนาะพี่น้อง ขอให้มีแต่ความสุข ปรารถนาสิ่งใด พี่น้องผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ ขอให้ปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเนาะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ขอให้จะรุ่งเรืองเนาะพี่น้องเนาะ ในปีใหม่ แล้วก็โตของสาวแคเองเนาะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงคือกัน สู่ผู้สู่คนนั่นแหละพี่น้อง ให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ จะเป็นหยังสาวแคเข้ามาในคลิปเห็นบ่พี่น้อง มีแต่เกาตลอดเวลา คันพี่น้อง ตั้งแต่ออกกำมาคันคันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นโรคโควิดนะพี่น้อง โรคโควิดมาก็ให้พี่น้องดูแลสุขภาพแหน่เด้อพี่น้อง ขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพนำแหน่เนาะ ไปไสมาไสก็ขอให้พี่น้อง อันนี้ ระมัดระวังเนาะ ไปไสก็อย่าลืมใส่แมสเด้อพี่น้อง บ่ว่าแต่ฝั่งไทยเนาะ ฝั่งลาวก็ระแวงคือกัน เพราะว่าลาวกับไทยก็อยู่ใกล้เคียงกันหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าคือช่วงนั้นเนาะ อยู่ไทยติดเนาะ กะลาวกะมีคือกันเนาะ กะระมัดระวังคือกันเด้อพี่น้อง FC จนบ่ายโมงแล้วพี่น้อง จนเที่ยงแล้วนะ จนสาวแคกำลังได้มาแต่งหน้าเนาะ บ่ได้พี่น้องเอ้ย ลูกซอแล้วพี่น้อง ซอไห้เก่งเนาะ เดี๋ยวนี้ ไห้ก็ดู ป้องมือก็บ่ได้พี่น้อง นี่ว่าเพิ่นนอนใน สาวแคก็เลยได้มาแต่งหน้าเนาะ ได้มาอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง อัดคลิปยามใดบ่เคย อันนี้จักเทื่อพี่น้อง กำลังแบบว่าสบายดีหยังจั่งซี้เนาะ ไห้แล้วทางนั้น <laughs> ก็ต้องวางปลาก่อนนะพี่น้อง ต้องไปหาเอา เพราะคือซั่นเพิ่นก็บ่ยอมนะพี่น้อง เพิ่นก็ไห้อยู่หั้นแหละ อย่าให้คนเอาเพิ่นน่ะ อย่าให้คนอุ้มเพิ่นหั้นนะพี่น้อง ขย้อนเนาะ สาวแคกำลังมีลูกคนแรกอะ ยังกลางคืนเวลานอนก็ยังอันนี้นะพี่น้อง มีแต่ลุกตื่นให้ลูกกินนมตลอดเวลา นอนก็บ่เต็มหลับเต็มอิ่มหั้นน่ะ ถือว่าทรมาน ทรมานก็เห็นลูกกะมีความสุขอีกแบบพี่น้องเนาะ มีความสุขแบบอบอุ่นเป็นครอบครัวนะพี่น้อง แต่ก็เวลาสอไห้ก็แบบเมื่อย ตอนแรกๆเพิ่นก็บ่ค่อยสิไห้ปานใดดอก พอนานๆไปแล้ว โอ้ ไห้เก่ง แม่สาวแคก็ว่าให้กินข้าวนะพี่น้อง ให้กินข้าวกล่อง พี่น้องก็ออกความคิดเห็นมาแหน่เด้อว่า เด็กน้อยบ่ทันฮอดเดือนเนาะ 10 กว่าวัน 15 วันเนาะ 15 16 วันก็กินนมได้อยู่บ่ เอากินข้าวกล่องเนาะ ว่าสิซื้อข้าวกล่องมาให้กิน ก็เลย อีกอย่างหมอเพิ่นก็แนะนำบ่อยากให้กินข้าวนะพี่น้อง ให้กินนมแม่ก่อนดีที่สุดเนาะ แต่ว่าเด็กน้อยเขาเกิดมาหั้น ส่วนมากบ่ทันฮอดเดือน บางคนเขาก็ให้กินข้าวกล่องนะพี่น้อง เพราะว่าบางคนเขาก็แบบบ่ฟังความหมออิหยังประมาณนี้นะ ลูกไห้สอดูแบบมันกินนมบ่อิ่มคือข้าวหั้นนะพี่น้อง เอาง่ายๆเนาะ แบบคือลูกสาวแคเองนี่ก็ไห้ ไห้กลางคืนมาไห้ แบบเวลาเอานมมาให้กินเพิ่นก็แบบท้องเพิ่นก็ฮ้องเด้พี่น้อง สาวแคก็ได้ยินเสียงท้องเพิ่นฮ้องโอกโอกประมาณนี้นะ แบบหิวข้าวหั้นแหละเนาะ ท้องฮ้องตลอดเวลา หรือว่าเพิ่นเจ็บท้องอิหยังก็บ่ฮู้เนาะ สาวแคก็เอานมให้เพิ่นกินนะ กินไปสักพักหนึ่งเพิ่นก็นอนอยู่ นอนแล้วก็ไห้มาอีกจั่งซี้หั้นนะ จนแม่ว่าให้กินข้าวไปซะว่าซั่น กินข้าวมันสิบ่สอ มันสิบ่ไห้ปานใดเนาะ เพราะว่ามันอิ่มหั้นนะพี่น้อง กินข้าว ส่วนตัวสาวแคเองก็บ่อยากให้กินปานใดเนาะ เพราะว่าเขาว่าถ้าเด็กน้อยกินข้าวตอนยังน้อยๆนี่ สิมักท้องไปนำท้องเนาะ ท้องเสียอิหยังซี้นะพี่น้อง เขาว่าทันให้กินข้าว ให้กินแต่นมก่อนเนาะ สาวแคก็ว่าให้กินนมก่อนแหละพี่น้อง คันสิให้กินข้าวก็ย้านแบบไปนำท้องไปนำอิหยังอีก คือหมอเพิ่นแนะนำ ไคแน่แต่ให้แบบ บ่าวทุ่งเพิ่นก็เอาซอยกันนะพี่น้อง ป่ຽນກັນເນາະ. ບາງທີກະຖ້າບ່າວທຸງ ສາວແຄກະໃຫ້ກິນນົມສາວແຄແລ້ວເນາະ ແລ້ວ ແລ້ວກະນ້ອງກະນອນໄປສັກພັກໜຶ່ງເນາະ ເພິ່ນກະຕື່ນຂຶ້ນມາ ເພິ່ນກະໄຫ້ອີກຄືເກົ່າ. ແລ້ວກະນີ້ກະຊິເປັນພັກຂອງບ່າວທຸງເບິ່ງລູກຕໍ່ເນາະ ສາວແຄກະຊິນອນປະມານນີ້ຫັ້ນນະ. ກະໄຄແນ່ໄດ້ປ່ຽນກັນເນາະ ບ່າວທຸງເພິ່ນກະອັນນັ້ນ ຊົງນົມກ່ອງໃຫ້ກິນນະພີ່ນ້ອງ ນົມຜົງໃຫ້ກິນ. ສາວແຄກະໄດ້ນອນໄປສັກພັກໜຶ່ງ ແລ້ວກະຕື່ນມາກະປ່ຽນກັນເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະຍັງດີໄດ້ປ່ຽນກັນເອົາ. ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຈັກຈົນບໍ່ຈົນ ລິບກະໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໝູນອອກມາສຸດເລີຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເຫັນສົ້ນເລີຍເນາະ ຕ້ອງໃຊ້ມືຈິ້ມ. ອີກຢ່າງກະ ບ່າວທຸງເພິ່ນໄປເອົາລົດນຳເອື້ອຍມາ ລົດເອື້ອຍເພິ່ນເອົາໄປຫັ້ນແຫຼະ ກະເອົາມາແປງເນາະ ກະໝົດຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງ. ເມື່ອວານນີ້ກະໝົດເປັນພັນກວ່າບາດພຸ້ນເນາະ ເປັນເງິນໄທກະໝົດເປັນພັນ. ແປງລົດ ບັດເພື່ອບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນໄປ ກທມ ເນາະ ກໍພໍໄດ້ເຮັດນານະພີ່ນ້ອງ. ດຽວກະສົງການອີ່ຫຍັງກະປຸບປັບປຸບປັບແລ້ວ ແລ້ວກະພໍໄດ້ອອກຢູ່ນາ ພໍໄດ້ມີລົດມີຫຍັງໄຖນາເນາະ ບ່າວທຸງໄຖນາ. ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ ຂະໜາດໝົດເປັນພັນກວ່າບາດຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າເຄື່ອງຈັກມັນກະເກົ່າແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ ລົດໄຖແຫຼະ ເຄື່ອງຈັກມັນກະເກົ່າຫຼາຍປີແລ້ວເນາະ ແບບສຽງດັງກະບໍ່ປົກກະຕິ ດັງກະແບບຄືຊິລະເບີດນະພີ່ນ້ອງ ແບບດັງຕັກໆໆໆ ຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ເຫັນວ່າທຸງມັນຕິດແລ້ວກະເປັນຕາຢ້ານ ສຽງດັງ ກໍເລີຍວ່າຖ້າເປັນແນວນີ້ ໂອ້ ບໍ່ໄຫວດອກ ຢ້ານມັນລະເບີດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ສຽງແບບຄືຊິລະເບີດນະ. ເພິ່ນກະວ່າຊິໄປປ່ຽນໃໝ່ເນາະ ແລ້ວກະປ່ຽນນ້ຳມັນເຄື່ອງມື້ເຊົ້າອີກ ແລ້ວກະປ່ຽນໃບພັດລົມ ໃບພັດລົມລົດໄຖຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ກະໝົດຫຼາຍລະ ບັດນີ້ກະ ເພິ່ນກະວ່າຊິເອົາໄປແປງໃຫ້ມັນສຽງດັງປົກກະຕິເນາະ ອັນນີ້ມັນສຽງດັງບໍ່ປົກກະຕິຫັ້ນນະ. ກໍເລີຍວ່າ ໂອ້ ວ່າ เงินแฮงบ่มีอีกก็แฮงมีแต่แนวประกอบซะกันพี่น้อง ประกอบก็รถแหน่หรือว่า คนน้อยก็สอดูแหน่อิหยังจั่งซี้นี่โอ๊ย เมื่อยเลย ว่าสาวแคก็บ่ได้ค่อยมาอัดคลิปปานใดเนาะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องสาวแคก็บ่ค่อยได้อัดคลิปปานใดเนาะ แต่ว่าก็สิ บ่ถิ้มพี่น้องดอกเนาะก็สิ นานๆก็สิได้อัดคือเก่าหรือว่าก็สิได้อัดคุมื้อให้พี่น้องได้เบิ่งก็มีเนาะ เดี๋ยวนี้บ่าวทุ่งก็บ่ได้ไปเยิงเขียดแล้วพี่น้อง มีแต่เงินออกบ่มีเงินเข้าเนาะก็ สิยากแหน่น้อยหนึ่ง เพราะว่าเงิน YouTube สาวแคเองหั้นเนาะ เอาจริงๆพี่น้อง ตั้งแต่สาวแคขึ้นไปเฮ็ดงานอยู่ จุ่มแซ่บอินเตอร์เนาะตั้งแต่ หอยผ่านมามันเกือบ6 เดือนแล้วพี่น้อง ตั้งแต่ไปทำอิฐพู้นแหละได้เงิน เนาะได้เงิน ของตั้งแต่เดือน แบบเฮ็ดงานในห้างหั้นนะห้างงามวงศ์วานเนาะตั้งแต่เฮ็ดห้างงามวงศ์วาน จนได้สาวแคกลับมาบ้านแล้วก็จั่งได้ขึ้นไปใหม่เฮ็ดงานจุ่มแซ่บอินเตอร์ หลายเดือนผ่านมาเนาะตอนรอบโควิดรอบแรกพู้น แล้วก็ไปจุ่มแซ่บอินเตอร์ จนได้ บัดนี้ออกมาจากจุ่มแซ่บอินเตอร์กลับมาบ้านเสร็จแล้วก็หลายเดือนแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดงานหั้นหลายเดือนก็บ่ได้ ค่ะ ก็ถือว่าหลายเดือนแล้วเนาะ มี แต่ละ6 เดือน6 เดือนที่ผ่านมาเนาะก็สาวแคไล่เบิ่งแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนาะแล้วก็สิมี อีกเดือนหนึ่งได้6 เหรียญอีกเดือนหนึ่งได้9 เหรียญอีกเดือนผ่านไปก็ได้21 เหรียญอีกผ่านไปก็ได้30 เหรียญอีกผ่านไปก็ได้15 เหรียญหั้นนะพี่น้องแล้วก็มี9 เหรียญ7 เหรียญ เนาะพี่น้อง6-7 เดือนเนาะมารวมกันก็กว่าสิฮอด100 เหรียญพี่น้อง <laughs> กว่าสิได้100 เหรียญเนาะแต่สาวแคเองหั้นถ้ามาบ้านนี่แบบ ถ้าบ่มีเงินแบบบ่ทุ่งไปเยิงเขียดหรือว่าบ่มีเงินอิหยังหั้นสาวแคอาจสิ บ่ค่อยสิได้มีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะเพราะว่าหยังเนาะก็เพราะว่าคือสาวแคว่าเนาะ ก็คือผู้ลางคนเขาแบบคนเบิ่งหลายคนติดตามหลายเนาะเงิน YouTube เขาจะก็แบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะก็สิเพิ่มขึ้นจาก แบบ ຈາກສອງເປັນສາມ ອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ຂຶ້ນໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ສາວແຄເອງກະຄົນຕິດຕາມກະໜ້ອຍເນາະ ຄົນເບິ່ງກະບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະປະມານ 300 400 ບ້າງ ພັນກະສ່ວນໜ້ອຍຊິພັນເນາະ. ເຂົາເອົາລົງມື້ໜຶ່ງກະເປັນພັນສອງພັນເນາະ ຄົນເບິ່ງທີ່ກະເປັນໝື່ນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງຊັ້ນຫັ້ນ ເຂົາເຈົ້າຊິໄດ້ໃນຄລິບໜຶ່ງຫັ້ນ ອາດຊິໄດ້ຫຼາຍເນາະ ອາດຊິໄດ້ ຫຼືວ່າເຂົ້າມາບາດໜຶ່ງເປັນ 10 ກວ່າຫຼຽນເນາະ ໃນຄລິບໜຶ່ງຫັ້ນນະ ຂອງເຂົາທີ່ເບິ່ງຫຼາຍຫັ້ນເນາະ. ຂອງສາວແຄເອງຫັ້ນ 300 ເນາະ ປະມານແບບ 300 ຄົນເບິ່ງ ຫາກະຊິມີຢູ່ປະມານບໍ່ຮອດຫຼຽນພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮອດຫຼຽນເນາະ. ບາງຄົນແບບຂ້າມໂຄສະນາ ຫຼືວ່າເບິ່ງເປັນພັນ ກະຊິໄດ້ຢູ່ຫຼຽນໜຶ່ງ ປະມານຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ບາງທີກະບໍ່ໄດ້ ຄັນເຂົາເຈົ້າບໍ່ເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ນຳເນາະ. ກະຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ເວົ້າເລື່ອງເຕີມບັດມັນມານີ້ກະໝົດຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຕັ້ງແຕ່ຄອດລູກອອກມາເນາະພີ່ນ້ອງ ຄອດລູກອອກມາ ສາວແຄກະຍັງວ່າ ໄດ້ເງິນນ້າເພິ່ນຊ່ອຍແດ່ ຫຼືວ່າພີ່ເພິ່ນຊ່ອຍແດ່ເນາະ ຊ່ອຍແບບມາຊ່ອຍທຳຂວັນຫຼານອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ນະ. ສາວແຄກະໄດ້ເງິນສ່ວນນະກະຊື້ບັດນຳເນາະພີ່ນ້ອງນີ້. ແຕ່ວ່າກະໝົດບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າສາວແຄກະເກັບຊ່ວງມື້ໜຶ່ງນີ້ເນາະ ຊ່ວງຕອນຢູ່ນາ ສາວແຄເຕີມ ສາວແຄກະບໍ່ໄດ້ເກັບເດ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເນາະ ກະຊິມີທັງໝົດ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ໝົດແປດໃບເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າສາວແຄຖິ້ມໄປນຳກະມີເນາະ ອັນນີ້ກະຊ່ວງເກັບຊ່ວງມື້ໜຶ່ງນີ້ເນາະ ຊ່ວງຕອນຄອດນ້ອງອອກມື້ໜຶ່ງນີ້ ສາວແຄກະລອງເກັບວ່າໝົດຫຼາຍປານໃດເນາະ ແລ້ວກະເດືອນໜຶ່ງຊິໝົດປະມານໃດ. ອັນນີ້ມັນຄອດມື້ໜຶ່ງຫາຫອຍກະບໍ່ເຫິງປານໃດພີ່ນ້ອງ ນີ້ເນາະ ໝົດແປດໃບ. ກະໃບໜຶ່ງນີ້ເປັນ ຖ້າອັນນີ້ເນາະ ໃບໜຶ່ງ 10,000 ກີບເນາະ 10,000 ໃບໜຶ່ງ 10,000. ຖ້າວ່າເປັນເງິນໄທ ເປັນເງິນໄທກະ ຕອນນີ້ຄັນເງິນຂຶ້ນກະປະມານ 30 ກວ່າບາດເນາະ 30 ກວ່າບາດ. ແຕ່ວ່າເປັນເງິນລາວນີ້ຖືວ່າແພງຢູ່ພີ່ນ້ອງ 10,000 ກີບເນາະ ແພງເດ້ພີ່ນ້ອງ 10,000 ກີບ ໃບໜຶ່ງ 10,000 ກີບພີ່ນ້ອງ. ສາວແຄກະ ໂອ້ ໝົດຫຼາຍໝື່ນເລີຍເນາະ 20,000 30,000 ພໍດີໝົດ 80,000 ນະ ໝົດ 80,000. ອັນນີ້ກໍຍັງວ່າໜ້ອຍເນາະ ທີ່ສາວແຄເກັບຂຶ້ນໄປ ກທມ ນຳ ສາວແຄວ່າຊິອັດໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງຫັ້ນ ໂອ້ໂຫ ມີຢູ່ເປັນ 20 ໃບພີ່ນ້ອງເນາະ ມີຢູ່ເປັນ 20 ໃບ. ແຕ່ວ່າ ແຕ່ອີກຢ່າງໜຶ່ງແບບເສຍໄປ ສາວແຄ